สุดงงปล่อยให้เข้ามาได้อย่างไร แม้แต่ห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ยังถูกคนร้ายบุกเข้าไปใช้ขวานทุบกระจกจนแตกละเอียด ซึ่งเรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ภายในศาลากลางหลังใหม่ ชั้น 4 บริเวณประตูกระจกห้องผู้ว่า มีร่องรอยถูกทุบกระจกแตกละเอียด และที่พื้นหน้าห้องมีหยดเลือดเป็นทางยาว นอกจากนั้นใต้โต๊ะทำงานของเลขานุการผู้ว่ามีขวานเหล็กที่ใช้สำหรับทุบกระจกในการดับเพลิงตกอยู่ และมีหยดเลือดติดอยู่เช่นกัน จากการสอบถามอส.เวรประจำศาลากลางบอกว่า เมื่อเวลา 02:00 นของคืนที่ผ่านมา พบเห็นชาวต่างชาติ ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นสีดำแอบอยู่ที่ชั้นหนึ่งใกล้ลิฟต์ทางอส.จึงได้เข้าจับตัว แต่ชายคนดังกล่าวสะบัดแขนหนีขึ้นไปตามชั้นต่างๆของศาลากลาง ทางอส.จึงแจ้งทางตำรวจให้เข้าตรวจสอบและค้นหาชาวต่างชาติ แต่ไม่พบตัว หลังจากนั้นได้ยินเสียงกระจกแตก แต่ไม่ทราบว่าจุดไหน และหาตัวชาวต่างชาติไม่พบ จนกระทั่งเช้าวันนี้ แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด พบว่ากระจกหน้าห้องทำงานผู้ว่าแตก จึงได้แจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบขณะเดียวกันทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชายชาวต่างชาติพยายามที่จะขโมยรถของชาวบ้านที่ร้านสะดวกซื้อใกล้กับศาลากลางจังหวัดภูเก็ต จึงนำกำลังเข้าจับกุม ตรวจสอบทราบว่าเป็นชายชาวรัสเซียอายุประมาณ 24 ปี จากการสอบถามให้การวกวนในเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อดูอาการ
ประมาณสักตีสองเมื่อคืนนะครับมีชาวต่างชาตินะครับ ซึ่ง ในตอนเช้านี่เช็คดูแล้วก็มีสภาพเรื่องจิตใจเรื่องสภาพจิตก็มีใบรักษา เรื่องของโรงพยาบาลอยู่ด้วยนะครับ ขึ้นไปก็คงไม่มีอะไรอื่นนะ ดูแล้วน่าจะหวังเรื่องทรัพย์สินนะอาจจะต้องการทรัพย์สินเพราะเข้าไปแล้วไม่มีทรัพย์สินก็ออกไปนะครับ ก็ทางอส.ก็ได้ ติดตามการ ที่เข้ามาตลอดนะครับ แล้วก็จับตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บเรื่องกระจกบาดนะครับ อันนี้ก็ได้วาง มาตรการในเรื่องของการรักษาสถานที่ราชการไว้ด้วยนะครับ ให้เพิ่มมาตรการเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทุกส่วนราชการนะไม่ใช่เฉพาะสารกลางนะครับ ก็ตรงนี้เขากระทำผิดคือบุกรุกในยามวิกาลเราก็ต้องดำเนินคดีแล้วก็ ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปนะครับ ก็ประชุมกับคณะของตำรวจทั้งหมดนะครับ ก็ได้วางมาตรการในการที่จะมอนิเตอร์ดูกล้องวงจรปิดด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากทางพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ที่เห็นก็รีบแจ้งเข้ามานะครับ อาจจะมีบุคคลบางบุคคลนะครับ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ อาจจะมีพฤติกรรม อาจจะไปดื่มเหล้าแล้วเมาแล้วก็มีพฤติกรรมเช่นนั้นนะครับ เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด ถ้าทำผิดกฎหมายที่รุนแรงอะไรต่างๆ ก็อาจจะไปถึงขั้นที่จะต้องเพิกถอนวีซ่านะครับ อันนี้ก็ทางตม.ก็ดำเนินการ นะครับ ก็ฝากพี่น้องช่วยกันดูแลนะครับ